กรรไกรไม่คมเหรอน้องมุกเปลี่ยนกรรไกรใหม่ก็ได้นะลูก
เอามาลงเหรอ
กรรไกรไม่คมเปลี่ยนใหม่เลยนะลูก
เอามันมาคม
เปลี่ยนกันกับพ่อ
อันเล็กนี่ก็สิให้มันถนัดแล้วก็ ตัวน้อยมัน
ไปซื้อใหม่ก็ได้ลูกกรรไกรน่ะมันถ้ามันไม่คมน่ะมัน
บ่ สุดยอดเลยของคมเนี่ย
จะเจ็บมือ
เอาไม้มาเนี่ยคือนิ้วขาดเลย ให้มันถือนิ้วบ่ขาดไปเนี่ย แล้วเรา
ขั้นตอนการแกะแล้วก็ทำความสะอาดด้วยค่ะพี่น้อง
พ่อหมูจะล้างน้ำอีกทีหนึ่งครับพวกนี้ล้างน้ำให้สะอาดครับผม
โอ้ยอย่าฝ่าอะไรข่อยวิ่น
โอ้ยพ่อหมูสายเร็วครับผม
สายเร็วมากเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ของแม่หมูสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับแม่หมูอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะพบพ้อกันกับแม่หมู ช่วงค่ำๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะหลังจากเลิกการเลิกงานปิดร้านเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้แม่หมูสิมาลงเลขปู่เขียนให้เนาะค่ะพี่น้อง FC หลายๆคนก็ถามแม่หมูมาเนาะค่ะเนาะถามแม่หมูมาว่าแม่หมูคือว่าสิลงเลขปู่เขียนให้ว่าซั่นค่ะพี่น้องแม่หมูก็ลืมเนาะค่ะลืมเลขตัวนี้ไปสนิทเลยดิค่ะพี่น้องบ่แม่นแม่หมูบ่แม่นแม่หมูบ่ลงให้เด้อค่ะแม่หมู ตั้งใจสิลงพี่น้องแต่แม่หมูลืมเลขตัวนี้ไปเลยแม่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ แม่หมูหาก่อน เพื่อนสาวส่งมาให้บ่แม่นส่งมาให้ดอกเพื่อนสาว เอามาให้ฮอดร้านค่ะพี่น้องเอามาให้ถึงร้านนะคะหลังจากที่เพื่อนสาวไปวัดเสร็จเพื่อนสาวก็กลับมากินข้าวที่ร้านแต่แม่หมูไม่มีเวลาคุยด้วยไม่มีเวลาจดแม่หมูก็เลยให้เพื่อนสาวส่งเป็นข้อความมาให้ใน Messenger เนาะพี่น้องเนาะค่ะเดี๋ยวแม่หมูหาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแม่งวดที่แล้ว สำหรับคนที่เขามาเบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะก็สิบ่รู้ว่าปู่เขียนให้งวดที่แล้ว ถูกเด้อพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นเขียนให้เฮา18 19 38แล้วก็39เนาะพี่น้องเนาะ39เข้าเต็มๆเลยเด้อพี่น้องเด้อไม่ต้องกลับเลยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบอก งวดนี้คือกันค่ะพี่น้องงวดนี้เพิ่นก็เขียนให้4คู่4คู่เหมือนเดิมนะคะแถมเน้นย้ำแล้วก็วงกลมให้ด้วยนะคะอันนี้เป็นลายมือปู่เองเลยนะคะเพื่อนสาวบอกเป็นลายมือปู่เองปู่เขียนให้เองกับมือนะคะแถมปู่วงกลมให้ด้วยว่าชอบตัวไหน รอแม่หมูแป๊บนึงเดี๋ยวอยู่ไหนนะเพื่อนสาว ไปนะไม่ได้เตรียมพร้อมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะพี่น้องเด้อแม่หมูบ่ได้เตรียมพร้อมค่ะคือ ปิดร้านมาแล้วก็มานั่งอ่านคอมเมนต์ของแฟนคลับนะคะอ่านคอมเมนต์ของ FC พอดีมีคอมเมนต์หนึ่งทักแม่หมูว่าแม่หมูทำไมไม่เห็นลงเลขปู่เขียนให้เลย นึกได้ทันทีเลยเด้อพี่น้องแม่หมูก็ฟ้าวตั้งกล้องฟ้าวลงให้พี่ให้น้องเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวหาจะข้าวก่อนค่ะพี่น้องเบาหลายใหญ่ห่างโอ้ยอันนี้นะคะเดี๋ยวแม่หมูจะให้ดูเต็มๆเลยนะคะงวดที่แล้วที่ปู่เขียนให้นะคะ อันนี้ ปู่เขียนให้งวดที่แล้วนะคะไม่ต้องกลับเลยนะคะ18 19อันนี้เพื่อนสาวส่งมาให้ดูนะคะเพื่อนสาวอันนี้เพื่อนสาวส่งมาให้เนาะ18 19 38แล้วก็39นะคะอันนี้เป็นลายมือของปู่ แท้ๆเลยนะคะไม่ได้มีการคัดลอกเขียน ออกมานะคะนี่คือลายมือของปู่แท้ๆที่ปู่เขียนให้เลยนะคะปู่เขียนให้เพื่อนสาวเนาะพี่น้องเนาะ แล้ว สำหรับงวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้วปู่ก็ให้มา4คู่แต่ปู่ไม่ได้วงกลมให้นะคะตาดีว่าพี่น้องเดี๋ยวเห็นปะค่ะงวดที่แล้วปู่ไม่ได้วงกลมให้นะคะงวดนี้ปู่เขียนให้แล้วก็วงกลมให้ ค่ะ คุณผู้ชมเขียนให้แล้วก็วงกลมให้อย่างดีเลยนะคะคุณผู้ชมวงกลมให้ว่าเน้นตัวไหนหนักตัวไหนนะคะตัวไหนควรหนักตัวไหนควรเบานะคะปู่วงกลมให้เองกับมือเลยอันนี้เป็นลายมือของปู่นะคะขออนุญาตไม่บอกนะคะคุณผู้ชมขออนุญาตไม่บอกว่าปู่วัดไหนนะคะเพื่อเว้นความเป็นส่วนตัวของปู่เนาะเดี๋ยวจะมีปัญหาอีกนะคะเดี๋ยวงานจะเข้าแม่หมูอีกเนาะเอาเป็นว่าถ้าปู่เขียนให้ยังไงตัวไหน เดี๋ยวแม่หมูจะไปตามมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับท่านที่มองไม่เห็นเนาะเดี๋ยวแม่หมูคัดลอกลงกระดาษให้แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวแม่หมูคัดลอกลงให้แป๊บหนึ่งงวดวันที่1มีนาคม2564ปู่เขียนให้มี74โอ้ยปากกากับว่าออก อ่ะ7 4 7 2 8 5 2 6แล้วก็27นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเริ่มแม่หมูจะเอาให้ดูนะคะ อันนี้นะคะหมูต้องปิดพัดลมให้แม่หน่อยได้ไหมลูกลมมันแรงลมมันพัดปิดให้แม่ก่อน ค่ะ ค่ะคุณผู้ชม มี74 72 85 26แล้วก็27นะคะที่ว่าปู่วงกลมให้นะคะแม่หมูจะวงกลมให้ขออนุญาตวงกลมแบบปู่นะคะ แม่หมูเขียนออกมาเพื่อให้คุณผู้ชมได้ดูชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยววงกลมตามปู่ตามที่ปู่วงให้เนาะตามที่ปู่วงให้เรามีตัวไหนนะคะ ค่ะคุณผู้ชม ปู่ เน้นตัวนี้นะคะ74ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็85นะคะอย่าถามแม่หมูนะคะคุณผู้ชมว่าบนหรือล่างนะคะชอบบนแทงบนชอบล่างแทงล่าง สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะคุณผู้ชม ปู่เขียนให้ช่วงนี้ลอตเตอรี่ก็น่าจะยังพอมีให้หาซื้ออยู่นะคะ รีบเลยนะคะก่อนหมดแผงเด้อพี่น้องเด้ออ่ะค่ะเอามาฝากมาตอนกันงวดที่แล้วเพิ่นเขางวดนี้ล่องเบิงกันนะหาเทียถือเทั้งบนเทั้งล่างเสียจังได งวดหน้าสิบ่ดังก็วัดพุทธแห่ผุนบ่พี่น้องเอ้ยเอาค่ะสำหรับเลขปู่เขียนให้นะคะแม่หมูก็นำมาฝาก FC แล้วนะคะนำมาฝาก FC แล้วต้องขอกราบประทานอภัยอย่างสูงเลยเด้อพี่น้องเด้อแม่หมูยุ่งช่วงนี้อย่างที่บอกว่ายุ่งนะคะยุ่งไม่มีเวลาไม่ค่อยมีเวลาเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าว่างนะคะถ้าว่างแม่หมูจะสรุปเลขให้เด้อพี่น้องเด้อแม่หมูจะสรุปเลขให้นะคะคุณผู้ชม เห็นชัดเจนอยู่นะคะเพราะว่ามี FC บางท่านนะคะบอกแม่หมูว่าแม่หมู ขยับกระดาษลงเร็วเกินไปแคปหน้าจอไม่ทันนะคะกราบขออภัยด้วยพรุ่งนี้แม่หมูจะสรุปให้แล้วจะพยายาม ให้คุณผู้ชมเห็นตัวเลขชัดๆนะคะ ตามนี้นะคะ อันนี้คือ ปู่เขียนให้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ปู่เขียนให้งวดที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อปู่เขียนให้งวดที่แล้วอันนี้ปู่เขียนให้งวดนี้อันนี้เป็นลายมือของปู่นะคะ
ซูมบ่
อ๋อไม่เป็นไรลูกมันมองไม่เห็นเลยเหรอ
มันบ่เห็นเดะ บ่
มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอหรือยังไง
มันแสงเข้าเบิดเลย
อ๋อมันแสงเข้าเหรอ โอเค
อะฮะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร แบบนี้เห็นไหมล่ะ แบบนี้เห็นไหม
อ่ะแฮ่งคัก
อ๋อเหรอ
แม่ลองปิดแสงดู ปิดแสงมาเลยอะ
ปิดแสงไปเลยเหรอ
อือฮึ
ก็น่าจะมืดเกินไปนะลูก
มืดจริง ประมาณปานกลาง กลางๆลองดู แม่อิมขอซูมแป๊บนึงได้ปะ
ว่าเป็นหยังเพราะว่าแม่เขียนแล้วเรียบร้อย
โอเค
โอเค ค่ะตามนี้เลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวถ้างวดนี้เข้ายังไงงวดหน้าแม่หมู รับปากเลยนะคะว่าจะ ไปถวายซองนะคะแม่หมูบอกกับเพื่อนสาวว่างวดนี้ถ้าเข้าแม่หมูจะไปถวายซองกับเพื่อนสาวนะคะขอให้เข้านะคะคุณผู้ชมขอให้เข้านะคะเดี๋ยวแม่หมูจะ ตามต่อให้เลยนะคะถ้าเข้างวดนี้ยังไงแม่หมูจะตามต่อให้เลยนะคะ ค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเด้ออย่าลืมแม่หมูกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมูนำแน่เนาะค่ะเนาะส่องหน่อยๆของแม่หมูกับจังใดกับต้องการกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องคือกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ขออนุญาตจบคลิปปู่เขียนให้ลงเพียงแค่นี้นะคะยังไงพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาเนาะคุณผู้ชมย้ำนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้ามีเวลาแม่หมูจะพยายามสรุปเลขให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายขอบคุณและสวัสดีค่ะ